สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวบ้านมีดคมทุกคนนะคะ และพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ <laughs> วันนี้แพรก็จะมา แนะนำสินค้าใหม่นะคะ ใหม่ ก็คือแท่นระดับโปร วี แปด ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะดียังไงมาดูกัน ตัวนี้ในหนึ่งชุดนะคะ จะมีตัวนี้นะคะ ตัวนี้เราก็ขันจับกับสันโต๊ะนะคะ ตัวนี้นะคะ ขันไปให้แน่นเลยนะคะ แล้วก็มีปลายปากกา ตัวนี้นะคะ ปลายปากกาตัวนี้นะคะ อ่า ตัวนี้ก็จะขันได้รอบด้านเลย เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูกันนะคะ มันใช้งานได้ดีมากเลย สามารถถอดออกได้หมดเลยนะคะ ทุกชิ้นทุกชิ้นส่วนเลยนะคะ ตัวนี้อ่า มันสามารถอ้าได้กว้างมากเลยกว่าเดิมเลยนะคะ ตัวนี้อ่า แล้วแพรก็จะมาหนีบกับสันโต๊ะให้ดูเลยนะคะ ค่อยๆประกอบไปเรื่อยๆ คลิปนี้จะสอนประกอบเครื่อง วี แปด พัด นะคะ เราก็จะขันจับไปให้แน่นเลยนะคะ ก็คือ ดูด้วย แนะนำไปด้วยแล้วก็ประกอบไปด้วยนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาบางคนซื้อไปอาจจะประกอบไม่เป็นอย่างนี้ค่ะ โอเค ถือว่าแน่นแล้วนะคะ และแพรก็จะเป็นเสาตัวนี้นะคะ จะมีเสาตัวนี้ให้ด้วยนะคะ มันดียังไงนะคะ ตัวนี้จะจะ แข็งแรงกว่าเดิมเยอะเลยนะคะ คล้ายๆกันค่ะ คล้ายๆกับ วี สอง นะคะ โอเค อ่า แน่นแล้วนะคะ ใส่น็อต เสาตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็คันชักตัวนี้นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ตัวเก่าจะ เล็กกว่านะคะ เล็กกว่านะคะ ตัวตัวตัวแกนกลางนี่เล็กกว่านะคะ ตัวเก่านะคะ ตัวนี้ตัวใหม่จะใหญ่กว่า แล้วก็ใส่เสากับตัวนี้ไปเลย จะมีรูให้ใส่ ประกอบง่ายๆค่ะ ไม่ยาก ใช้งานง่ายด้วยนะคะ โอเค ก็เอาตัวนี้ออกนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะมาใส่กับตัวนี้ มันจะมีรูนะคะ ตัวนี้มันจะมีแบบหมุนได้นะคะ ตัวนี้จะหมุนได้รอบทิศทางเลยนะคะ แล้วเราก็ ตัวนี้ประกอบไปนะคะ โอเค อ่า แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาใส่หิน หิน มันดีกว่ายังไง หินเนี่ย เราสามารถใส่ได้ทีละสองก้อนนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาใส่กัน ลองใส่ดู แพรจะใส่เบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบก่อน เพราะว่าเราต้องปรับหน้า เวลาเราลับมีดเราต้องปรับหน้ามีดก่อนนะคะ เพราะว่ามีดมาแล้วจะไม่คม โอเค นี่จะต้องใช้แรงนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้ชายก็จะอาจจะง่าย <laughs> นะคะ สำหรับผู้หญิงก็จะต้องใช้แรงนิดนึง ก็ถือว่าโอเคใส่ง่ายสบายๆเลยนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็เสร็จแล้ว ตัวนี้เราจะมีหกเหลี่ยมให้ด้วยนะคะ หกเหลี่ยมแถมไปในกล่องนะคะ มาเรามาใส่มีดกัน มีดก็จะเป็นมีดตัวนี้นะคะ ก็ถือว่าสันหนาอยู่นะคะ อันนี้น่าจะหนาประมาณหนึ่งมิลได้ไหมคะ คือเราสามารถใส่มีดอิโต้ มีดฟันฟืน เขาเรียกมีดอะไร <laughs> มีดฟันฟืนเหรอเนาะ ที่เป็นมีดใหญ่ๆ สามารถใช้ตัวนี้รับได้เลยนะคะ เคียว เคียวที่ อ่า มันไม่ใช่เคียวอะค่ะ เป็นมีดที่เป็นตะขออะค่ะ ก็สามารถนำมาใช้ได้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคะ อ่า แพรก็จะใส่แบบนี้ แล้วก็จับให้แน่นนะคะ แล้วก็ขันน็อตเข้าไป ถ้ารับเป็นแล้วมันจะคมมากเลยนะคะ สำหรับแท่นตัวนี้ ใช้งานได้ดีมากเลยค่ะ แรกๆอาจจะยังไม่ชินกับเครื่องมือนะคะ แต่ก่อนแพรก็เป็นเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอุ้ยใช้ยากจัง แต่ก็ไม่ยากค่ะ ประกอบก็ง่ายๆค่ะ ก็ถือว่าโอเคเสร็จแล้วเห็นไหมคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหินให้ไปอีกนะคะ รวมหมดเป็นสี่ก้อนนะคะ แล้วในชุดนี้เราจะแถมน้ำมันเพิ่มด้วย อันนี้เป็นน้ำน้ำมันออยล์ธรรมชาตินะคะ นำเข้าจากญี่ปุ่นค่ะ เรานำเข้ามาเองนะคะ แล้วเรามาใส่ขวดขาย อ่า ใส่ขวดมาแถมให้ทุกคน แล้วก็มีจำหน่ายให้ทุกคนด้วยนะคะ อ่า ส่วนแพรจะใช้คู่กับหนังตัวนี้นะคะ แทนหินเบอร์ที่ละเอียดนะคะ ตัวนี้จะเส้นละสองร้อยบาทนะคะ ตัวนี้หนังจะมีสองด้านแบบนี้นะคะ ยึดให้ตึงแล้วก็ใช้เก็บเกสรในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือแบบนี้เลยนะคะ ง่ายๆนะคะ ถึงเวลาเราก็พลิกแบบนี้ พลิกแบบนี้แล้วก็หันแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ได้เลยนะคะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ ใช้งานสะดวกสบายมากเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับแท่นระดับโปร วี แปด ตัวนี้นะคะ แพร อ่า นำมาให้ทุกคนได้ชมได้ดูกัน แล้วก็ นำมาขาย ในบ้านมีดคมนะคะนำมาให้พี่ๆได้ชมกัน แล้วก็แถมตัวนี้เข้าไปด้วยนะคะ แถมไปให้ด้วยนะคะ เป็นน้ำมันออยล์ธรรมชาติใช้ดีมากเลย ก็วิธีประกอบวิธี ใส่มีด มีดที่หนาๆสันหนาๆสัก ประมาณกี่นิ้วดีอะสองนิ้วสามนิ้วอย่างนี้ ก็เออสองสองสามมิลอย่างนี้ก็ใส่ได้นะคะ ก็ถือว่าโอเคเลยตัวนี้ชอบตรงที่ว่ามันใส่หินได้ทีละสองก้อนนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็หมุนได้รอบทิศทางเลยนะคะ ก็คือปรับองศาเสร็จจบแค่นั้นพอเลยนะคะ รับมีดได้เกือบทุกขนาดเลยนะคะอ่าถ้าเป็นกรรไกรนี่ถ้า กรรไกรก็รับได้นะคะ แต่ เราต้องจับตัวนี้ให้แน่นดีๆนะคะ แล้วก็กรรไกรนี่มันจะเป็น แนวชัน เราก็จะชันได้ประมาณ นี้ อ่าสุดไม่สุด ต้องลงมาอีกนิดนึง ต้องลงมาอีก เนี่ยค่ะ มันจะได้ประมาณ ไม่แน่ใจว่ากี่องศาไม่ได้เอาที่วัดองศามานะคะ ก็คือกรรไกรก็สามารถรับได้เหมือนกันนะคะ ก็ถ้าใดสนใจก็สามารถทัก inbox มาหาแพรได้เลยนะคะ ทางเพจบ้านมีดคมค่ะ หรือใครอยาก ดูก่อน ก็ได้นะคะ ดู แล้วก็นำไปปรับใช้หรืออะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะคะ แพรก็ประกอบให้ดูแล้วว่ามันง่ายขนาดไหนสำหรับผู้หญิงอย่างเดียวสำหรับผู้หญิงอย่างเราเนี่ยก็รับได้เหมือนกันนะคะ ก็คือบางคนบางท่านก็เอาไปเป็นอาชีพได้เลยนะคะอ่าแพรก็จะมีของแถมให้เล็กๆน้อยๆก็เป็นน้ำมันพวกนี้นะคะ ก็ถือว่าไม่เล็กนะคะ แล้วก็พร้อมจัดส่งจะส่งฟรีด้วยนะคะ ก็คือตามรายการที่แพร ชี้แจงไปนะคะ จะได้ตามนั้นเลยนะคะ ส่วนหนังนี้ต้องซื้อเพิ่มนะคะ เดี๋ยวว่า เดี๋ยวว่า เดี๋ยวส่งไปไม่มีหนังเลย อันนี้ต้องซื้อเพิ่มนะคะ ขอบอกไว้ก่อน <laughs> โอเคค่ะสำหรับวันนี้แพรก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสำหรับ ท่านใดเข้ามาใหม่ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เพจบ้านมีดคมด้วยนะคะสำหรับวันนี้แพรขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย